สามารถมาอยู่ข้างหน้าได้นะครับใครที่จะเต้นนะครับ ใครใครจะเป็นนางฟ้าครับใครจะเป็นนางฟ้า ครับจบขบวนเข้ามาอีกครับข้างหลังร้อน จัดเลยจัดเลยครับ
อ่า อ่า ขอไปให้ลูกชายหน่อยขอไปให้ลูกชายหน่อย
บ้างบ้างนี่โอ้เขามีเงินทองอะไรบ้างให้เขาบ้างไหมเนี่ย
มีทุกอย่างเลยครับมีหมูมีไก่มีเงินมีทอง มีเพชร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 ด้วย
โอ้อย่างนั้นเอาขอเชิญครับเชิญเชิญวันเป็นวันสันวันดีวันนี้วันดีแล้วเอาขอเชิญครับเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับขันหมากขบวนขันหมากเศรษฐีเข้ามาขันหมากมงคลนะครับของครอบครัวแนวพนัสครับขอเสียงปรบมือครับ
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรับสลับกันครับ
เดี๋ยวเจ้าบ่าวรออยู่ด้านนอกสักครู่นะครับเพราะว่าวันนี้ประตูเงินประตูทองเยอะมากกว่าร้อยประตูนะครับเพื่อนเจ้าบ่าวรอเลย
อ่าหนูเปิดอันนี้ก่อนให้ให้พี่เขาเดินผ่านก่อนลูกอ่าให้พี่เขาเดินผ่าน
สิ่งของมงคลนะครับเราจะไม่นิยมนะครับส่งต่อนะครับก็ให้คนที่ถือได้ไปวางนะครับที่โต๊ะที่เตรียมไว้นะครับส่วนขันหมากโทนะครับเราก็จะไปวางขันหมากเอกนะครับเราจะนำขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะครับเพื่อเข้าสู่ในพิธีการต่อไปครับ นะเราจะไม่นิยมส่งนะครับเราจะวางไว้ที่โต๊ะนะครับให้กับเจ้าหน้าที่เป็นคนจัดวางให้เพราะถือได้ว่าสิ่งของที่เราถือในวันนี้นะครับเป็นสิ่งของมงคลนะครับเป็น เงินเป็นทองใช่ไหมคุณแม่เตรียมเงินเตรียมทองมาใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวเชิญนะครับเจ้าบ่าวนะฮะก้าวเข้าสู่นะครับหอประชุมของโรงแรมเปรมสุขนะครับที่ถือได้
ให้เจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาวดังๆสักสามรอบหน่อยค่ะ
รักนะครับ รักนะครับ รักนะครับ
รักใครรักใครด้วย
รักจักรจันทร์ครับผม
เอออ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่าขอดนตรีดังๆหน่อย เออเพื่อนเจ้าสาวเต้นด้วยเออ โอเคเรียบร้อยนะครับโอ้โหเอวพิ้วมากนะฮะเจ้าบ่าวคุณอาร์ตของเราเอวพิ้วจริงๆนะครับผ่านด่านไปอย่างง่ายดายนะฮะต่อไปด่านต่อไปได้เลยนะครับ
เมื่อกี้เจ้าบ่าวยังเต้นไม่สะใจเอวยังไม่ชัดเท่าไหร่ มีเพื่อนเจ้าบ่าวคนไหนสนใจช่วยไหมจ๊ะ เอามาหมดเลยจ้าจ้า
โอเคผ่านไหมครับผ่านไหม ผ่านไหมอ่ะผ่านนะครับ เออผ่านง่ายดีนะประตูนี้ ให้เต้นพระรามเลยนะครับแต่บทจะผ่านก็ผ่านนะคุณแม่เนาะนะครับ ทีนี้ด่านนี้นะครับเป็นยังไงเอ่ย
ให้เจ้าบ่าว
สาวจะจะดูแล เจ้าสาวตลอดไป
เอามาที่หนึ่งนะครับ
ก็ให้รับให้รับปากว่าจะดูแลและจะรักตลอดไป
อ่าขอเสียงปรบมือครับโอ้โหถือเป็นความรักจาก รักนะครับและดูแลเจ้าสาวนะครับตลอดไปครับมาถึงประตูสุดท้ายนะครับ
เอ่อวันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าสาวครับผมก็จะขอพรให้เจ้าสาว ขอให้มีความสุขมากๆและ ไม่เจ็บไม่จน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
โอเคแล้วใช่ไหมฮะให้อวยพรวันเกิดนะครับ ช่างภาพเรียบร้อยนะครับ อยู่ในช่วงนี้นะครับขบวนขันหมากเนี่ยก็เพิ่งเดินทางมาถึงในหอประชุมแห่งนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ทางเจ้าบ่าวนะครับทางคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับทางเจ้าสาวได้นั่งพักสักครู่นะครับเราจะได้เข้าสู่ในช่วงของพิธีการต่อไปนะครับ ที่กล้องนะครับยิ้มยิ้มอย่างมีความสุขนะครับหนึ่งสองสามยิ้ม อีกภาพหนึ่งนะครับ ทีนี้ยิ้มนะครับทุกคนเห็นฟันทุกซี่นะครับหนึ่งสองสามยิ้ม คำล่ำลือเนาะคำว่าครอบครัวแนวพนัสเนาะ ตอนนี้เราโฟกัสไปที่ backdrop นะคะ ด้านหลังนะฮะเจ้าบ่าวก็เจอเจ้าสาวของเราแล้วนะครับคุณสุภาพร
ทีนี้ขอหันหน้ามาขอแก้มชิดกันนิดหนึ่งแล้วก็กอดแก้มหันหน้าพี่สาวหันหน้ามาหาก็ แก้มชิดกันนิดหนึ่งกอดกอดไปเจ้าบ่าวกอดไป วันนี้มองกล้องมานะคะ เอาไว้ก่อนนะคะ
การเริ่มต้นของการจับมือกันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะถือว่าเราจะต้องได้เรียนรู้ซึ่งการให้อภัยกัน ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวอีกหนึ่งครั้งเจ้าสาวอีกหนึ่งครั้ง ช่างภาพเรียบร้อยนะครับ ช่างภาพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณแม่บนเวทีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมจะขออนุญาต คนดีของท่านนะครับลูกสาวคนนี้ก็สร้างแต่ความสุขนะครับสร้างแต่ความดีนะครับ เป็นบุญเพลงนะครับเป็นเทพของเพื่อนนะครับของญาติพี่น้องนะครับคุณสุภาพรโสรินนั่นเองนะครับต่อมานะครับทั้งสองท่านจะประคองสินสอดนะครับมาที่คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับเป็นบุญของลูกแล้วนะครับที่พ่อแม่มาอยู่ในงานมงคลที่สำคัญของลูกชายคนนี้นะครับลูกชายคนนี้ก็สร้างแต่คุณงามความดีนะครับตั้งแต่เล็กจนโตก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวนะครับมือที่เป็นมงคลก็ร่วมอวยพรนะครับ มีแขกผู้ใหญ่ที่อยากให้อวยพรอีกไหมครับคุณแม่ มีแขกผู้ใหญ่ที่อยากให้เราสองคนจะอวยรับอวยพรด้วยไหมครับ ที่เป็นธรรมะนะครับแล้วก็ใช้คุณธรรมความดีนะครับในการดำรงชีวิตครับ สองนะครับ เพื่อเป็นการนะครับกระชับเวลานะครับเราจะเหยียบเท้าทั้งสามนะครับแล้วก็ได้ด้วยเลยนะครับ เราจะนั้นนะฮะมองไปทางกล้องนะครับสามสี่สิบห้าองศานะครับมองจากมาข้างๆเพื่อจะเป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับ บ้านนะครับเรามาเป็นคู่นะครับเราก็สามารถนะครับต่างคนต่างนะฮะแล้วก็ท่านชายก็ผูกแขนให้ท่านท่านหญิงก็ผูกแขนให้ท่านนะครับเพื่อเป็นการกระชับเวลาด้วยนะครับ จะเป็นการ แนะนำญาติผู้ใหญ่นะครับกับทั้งสองฝ่ายให้ได้รู้จักกันว่านะครับใคร เป็นพี่เป็นน้องนะครับแล้วก็จะเป็นการรวมญาตินั่นเองครับ เก้านะครับญาติพี่น้องนะครับฝ่าย ครอบครัวเจ้าสาว ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกหนึ่งครั้งครับ และในวันนี้นะครับทั้งสองครอบครัวนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากนายกประกรณ์สมบัติมากอดีตนายกอบตย่านลีครับได้เป็นประธานในพิธีพิธีนะฮะได้ขึ้นคล้องมาลัยมงคลนะครับและกล่าวอวยพรกับคู่บ่าวสาวครับขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปให้ท่านได้กล่าวอวยพรนะครับให้กับคู่บ่าวสาวครับเรียนเชิญครับ
ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสอบต และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ทั้งสองครอบครัว โสรินแล้วก็แนวพนัส ก็เป็นทองแผ่นเดียวกันจะสร้างความปลาบปลื้มให้กับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายต้องแสดงความดีใจด้วยนะครับที่ น้อง จักจั่นแล้วก็ น้องอาร์ต นะครับ ได้ดูใจกันมาหลายปีแล้วมามีวันนี้เกิดขึ้น มีพี่น้องแขกผู้เกียรติมาเป็นสักขีพยาน มากมาย อันนี้ก็สร้างความปลาบปลื้ม ให้กับ ผู้เป็นพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย ที่เป็นประเพณีของไทยเรานะครับที่ เข้าตามตรอกออกตามประตูท่านว่างั้นนะครับก็จะได้รับแต่ความสรรเสริญอวยพรให้ครอบครัวทั้ง สองครอบครัวนั้นได้ประสบความสำเร็จ น้องทั้งสองที่จะสร้างครอบครัวครอบครัวใหม่นั้น เชื่อมั่นว่าพรที่พี่น้องมาร่วมงานในวันนี้เป็นสักขีพยานนั้น จะสำเร็จผลให้กับครอบครัวใหม่ของเราครับซึ่งทางเจ้าสาวเองก็เป็นหลานสาวผมเองนะครับ ก็ขอบคุณ แนวพนัสนะครับที่ตกลงที่จะมาเป็นเครือญาตินะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลกันนะครับอยู่ใกล้กันนิดเดียวนะครับ